มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับคณะรัฐมนตรีมีการเคาะเรื่องของการลดภาษีประจำปีรถ EV หรือว่ารถไฟฟ้าเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนับแต่วันจดทะเบียน จูงใจให้มีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในภาพรวมของประเทศนะครับโดยคณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติหลักการร่างพรดลดภาษีประจำปีสำหรับรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์พุทธศักราชนะครับมีสาระสำคัญเป็นการกำหนดให้ลดอัตราภาษีประจำปีสำหรับรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวที่จดทะเบียนระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคมถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็จะลดภาษีให้หนึ่งปีนับแต่วันที่จดทะเบียนนะครับเป็นการจูงใจให้มีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจในการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศตลอดจนกระตุ้นระบบเศรษฐกิจการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในภาพรวมของประเทศด้วยนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ